ที่รัก อิ่มหรือยัง
กินอิ่มแล้ว ไปจ่ายเงินกันเถอะ
เอาเลยคุณกินก่อนนะ ฉันไปจ่ายเงินก่อน
คุณไปเถอะ
สวัสดีค่ะ ขอจ่ายเงินค่ะ
สวัสดีค่ะครับ คุณมียอดค่าใช้จ่ายทั้งหมด ห้าหมื่น บาทค่ะครับ
ดีนะที่เดือนนี้เงินค่ารื้อถอนมาแล้ว ไม่เป็นไร ฉันรูดบัตรเอง
พี่ไว้ที่รัก ทั้งรถและบ้านก็ได้มาแล้ว คุณจะหย่ากับเขาเมื่อไหร่ล่ะอย่าบอกนะว่าคุณยังเสียดายเขาอยู่
เป็นไปได้ยังไง ดูหน้าเธอสิ ดูสิ แต่งหน้ายังไม่เป็นเลย ทารองพื้นเลอะเทอะไปหมด ทุกครั้งที่จูบ ก็ติดแป้งเต็มปาก น่าเบื่อจริงๆ เงินที่เธอใช้ไปกับฉันทั้งหมด นั่นเป็นค่าชดเชยทางจิตใจ
ไม่มีทาง ดูอายุของเขาสิ
อีกอย่าง เงินค่ารื้อถอนยังไม่ได้มาไม่ใช่เหรอ
ยังไงก็รีบๆหน่อยนะ ฉันไม่อยากแอบแอบซ่อนๆอีกแล้วจริงๆ
ดีค่ะ พวกคุณสองคนแอบคบกันต่อหน้าต่อตาฉันเลยนะ หวังเงินค่ารื้อถอนของฉันแล้วยังดูถูกฉันอีก รอฉันแต่งหน้าใหม่แล้วจะกลับมาจัดการพวกคุณ รอดูเลย ผู้ชายนี่ตื้นเขินจริงๆ ทำไมแต่งหน้าฉันออกมาแบบนี้ รีบล้างออกแล้วแต่งใหม่ดีกว่า
พี่สาวนี่มันยุคไหนแล้วทำไมยังใช้รองพื้นอยู่อีกล่ะ
คุณรู้อะไรบ้างล่ะ ฉันมีจุดบกพร่องบนใบหน้าเยอะแบบนี้ ฉันไม่ใช้อันนี้จะใช้อะไรล่ะ
รองพื้นนี่มันทั้งมันทั้งหนาโดยเฉพาะคนที่แต่งหน้าไม่เป็นแบบเธอนี่แต่งปุ๊บเลอะเทอะปั๊บ ยุ่งยากจังเลย มานี่ ลองของพี่ดูสิ
นี่จะไม่ใช่ภาษีโง่อะไรใช่ไหม
นี่ไม่ใช่สินค้าหลอกเอาเงินนะนี่คือครีมหน้าขาววิตามินซีห้าเท่าที่ทั้งปกปิดและเพิ่มความกระจ่างใส
ฟังดูแล้วก็ดีนะ
ใช้ง่ายกว่าเยอะ
โอเค งั้นฉันลองดู ว้าว นี่มันลื่นไหลบนหน้าจังเลย กลิ่นหอมด้วย
แน่นอนสิข้างในมีส่วนผสมของวิตามินซีเข้มข้นห้าเท่ายิ่งใช้ผิวยิ่งดีแถมตอนกลางคืนไม่ต้องล้างเครื่องสำอางแค่ล้างหน้าก็หลุดครีมหน้าขาวนี้ทั้งเพิ่มความกระจ่างใสและปกปิดในตัวเดียวปกปิดได้ดีมาก ตอนนี้ออกไปข้างนอกไม่ต้องเสียเวลาแต่งหน้าครึ่งชั่วโมงแล้วใช้แค่อันนี้ก็พอ
เมคอัพนี่ชุ่มชื้นจริงๆ
เห็นไหมไม่เลวใช่ไหมทาลงบนใบหน้าเนื้อสัมผัสละเอียดลื่นเหมือนโยเกิร์ตแถมไม่ต้องใช้เทคนิคอะไร ใช้มือทาให้ทั่วเสร็จภายในหนึ่งนาที
ว้าว
ความเปล่งปลั่งแบบนี้ใครเห็นก็ต้องชมว่าผิวดีแต่กำเนิดทุกครั้งที่ใช้คนอื่นคิดว่าผิวฉันดีแบบนี้มาตั้งแต่เกิดอ้อตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะ ถ้าสนใจ รีบกดลิงก์ด้านล่างเลย
ที่รัก คุณดูดีขึ้นมากเลยนะ
ไม่จริงใจ
คุณทำอะไรนะ
ลีเจียเหวยฉันบอกคุณนะฉันไม่กลัวว่าคุณจะหลอกฉันฉันกลัวว่าคุณจะหลอกฉันไม่สำเร็จต่างหากฉันให้เวลาคุณสามวันเอาเงินที่ฉันใช้ไปกับคุณ คืนให้หมด คุณคิดว่าฉันหน้าตาแบบนี้แต่จริงๆแล้วหน้าสดของฉันเป็นแบบนี้ตอนนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วใครจะยังใช้รองพื้นปกปิดริ้วรอยอยู่อีกริ้วรอยที่ถูกปกปิดไม่ก็เป็นรอยแตกหรือจับตัวเป็นก้อนไม่ก็ปกปิดไม่มิดถ้าไม่ได้ตามหวงอี้เปลี่ยนมาใช้ครีมหน้าสดแบบเดียวกับเธอรองพื้นของฉันคงไม่เป็นแบบนี้แบบนี้เปลี่ยนเป็นแบบนี้แบบนี้หนึ่งฉันไม่ใช่รองพื้นเหลวฉันเป็นครีมหน้าสดที่ช่วยปรับปรุงรูขุมขนและมีออกซิเจนสองเท่าสองฉันไม่เพียงแต่ใช้เป็นรองพื้นได้แต่ยังใช้แทนเซรั่มกันแดดและโลชั่นได้ด้วยฤดูใบไม้ร่วงที่รองพื้นแห้งและลอกใช้ฉันสิถูกต้องแล้วสามฉันไม่เหมือนรองพื้นทั่วไปที่ไม่เพียงแต่ปกปิดริ้วรอยไม่มิดแต่ยังจับตัวเป็นก้อนและด่างๆสี่ฉันมีส่วนผสมของยีสต์แยกสองและโบทูลินัมแม้แต่ผิวแห้งมากๆก็สามารถได้ผิวเนียนนุ่มเหมือนเนยได้ง่ายๆห้าฉันมีโทนสีอิ่มตัวต่ำทาแล้วชุ่มชื้นและดูเป็นธรรมชาติสวยอยากให้ผิวสดใสขึ้นใช้ฉันสิหกฉันสามารถติดทนนานหลังจากเกิดฟิล์มแล้วว่ายน้ำหรือเหงื่อออกก็ไม่หลุดหลีกเลี่ยงความอายที่เกิดจากการเปื้อนเสื้อผ้าเวลากอดหรือออกไปข้างนอกแล้วแต่งหน้าหลุดตอนนี้คลิกที่ลิงก์วิดีโอยังมีโปรโมชั่นพิเศษจากเจ้าหญิงยาจือและหวงอี้ซื้อสองแถมเก้าฉันเยี่ยมขนาดนี้ถ้าคุณไม่มาดูฉันจะเสียใจจริงๆอย่าซื้อครีมหน้าสดแบบเก่าอีกเลยตอนนี้เจ้าหญิงยาจือรวมกับหวงอี้นำเสนอโปรโมชั่นสุดพิเศษในวันที่ สิบสองจุดหนึ่งสอง สั่งซื้อตอนนี้ซื้อหนึ่งขวดได้รับแปด ชิ้นถ้าไม่ซื้อตอนนี้จะเสียใจไปทั้งปีวันนี้สิทธิพิเศษที่คนอื่นไม่มีอยู่ที่ฉันที่เดียวซื้อสองขวดยังแถมสองขวดขนาดทดลองและฟองน้ำแต่งหน้าระดับไฮเอนหนึ่งอันเพื่อนดาราหลายคนใช้มันครีมหน้าสด วี ซี ห้าเท่าจากแบรนด์ วี ซี ครีมหน้าสด วี ซี ห้าเท่าจากแบรนด์ วี ซี ครีมหน้าสดนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงที่ไม่มีเวลาแต่งหน้าและไม่ค่อยเก่งเรื่องการแต่งหน้าเนื้อสัมผัสของมันเหมือนโยเกิร์ตชุ่มชื้นและทาง่ายมากยืดหยุ่นได้ดีมากด้วยไนอาซินาไมด์และวีซีเข้มข้นห้าเท่าในนั้นสามารถทำให้ผิวสว่างใสทาปุ๊บสว่างปั๊บปกปิดจุดด่างดำไม่ว่าจะเป็นจุดด่างดำหรือผิวคล้ำก็สามารถปกปิดได้ง่ายๆไม่เป็นคราบไม่ขาวลอยเป็นครีมหน้าสดที่ดูแลผิวได้จริงๆนอนเพิ่มอีกครึ่งชั่วโมงก็ยังสามารถออกไปข้างนอกได้อย่างสวยงามแนะนำให้ทุกคนมาเถอะมาแอบสวยไปด้วยกัน